สวัสดีครับ การเลือกมะพร้าวในการทำหน้าขนมถังทอง ถือว่ามีความสำคัญอย่างหนึ่ง ที่พ่อค้าแม่ค้านั้นควรจะรู้วิธีการเลือกมะพร้าวให้เหมาะกับการทำหน้าขนม เราจะเลือกแบบไหน ปอกอย่างไร และขูดอย่างไร ครัวหนูกะต๋องจะสาธิตให้ดูครับ สวัสดีครับ เรามาดู ฟัง ฝึกกับครัวหนูกะต๋องกันครับ ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการเลือกมะพร้าวสำหรับทำหน้าขนมถังทอง วิธีการปอกการขูดมะพร้าว จะมีวิธีการทำอย่างไร มาดูกันเลยครับ เราจะต้องเตรียมมะพร้าวที่เป็นมะพร้าวกลางแก่กลางอ่อน หรือเรียกว่ามะพร้าวกระเทินนะครับ 2 ก็คือเครื่องมือสำหรับปลอกมะพร้าว 3 ก็คือมีดที่ใช้สำหรับผ่ามะพร้าวนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูวิธีการเลือกมะพร้าวโดยการชั่งน้ำหนัก โดยการใช้มือเขย่าดูนะครับ ถ้ามะพร้าวนั้นมีน้ำคลอนแสดงว่าเริ่มแก่แล้วครับ ถ้าลูกไหนมีความหนักมากและน้ำไม่คลอน แสดงว่ายังอ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการผ่าให้ดู ลูกนี้เป็นลูกที่มีน้ำหนักมากกว่าลูกอื่น น้ำยังไม่คลอน ดูนะครับว่าจะมีเนื้อในเป็นอย่างไร ต่อไปเราจะทำการปอกเปลือกมะพร้าวให้ดูครับ เราจะใช้มีดนั้นผ่าไปที่ก้นของมะพร้าว และจะดูว่ากะลาของมะพร้าวนั้นเป็นสีอะไร เดี๋ยวดูกันเลยครับ ลูกที่หนึ่งนั้นมีกะลาเป็นสีดำแบบนี้ครับ แสดงว่ามะพร้าวนั้นมีเนื้อค่อนข้างจะหนาแล้วนะครับ อันนี้จะสามารถที่จะใช้งานได้ ต่อไปลูกที่2ลูกนี้จะเป็นลูกที่น้ำคลอน เราก็จะทำการปอกเปลือกดูที่กะลามะพร้าวว่ากะลานั้นเป็นอย่างไร การสังเกตเปลือกของมะพร้าวนะครับ เราจะเห็นว่ามะพร้าวนั้นอายุไม่เท่ากัน มีสีที่แตกต่างกัน ส่วนที่มีสีน้ำตาลมากกว่า แสดงว่ามะพร้าวนั้นมีความแก่กว่านะครับ เราจะทำการปอกมะพร้าวลูกที่แก่กว่านะครับ โดยการใช้มีดปอก
ไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน
หลังจากนั้นเราจะทำการผ่ามาดูครับ
ไหนก็ไม่สำคัญ
ผ่าออกมาเลยน้ำมะพร้าวนี้สามารถที่จะนำไปรับประทานได้นะครับ เพราะมีประโยชน์ต่อร่างกาย ดูกันเลยครับ โอ้โห เนื้อหนาพอสมควรนะครับ แบบนี้สามารถที่จะใช้ขูดทำไส้มะพร้าวแก้วและมะพร้าวเค็มได้เลยครับ
เราพี่น้อง
ต่อไปเราจะทำการใช้มีดปอกลูกที่มีน้ำไม่คลอน ลูกนี้จะมีความอ่อนกว่าลูกที่1นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าเนื้อมะพร้าวจะเป็นอย่างไร
ไม่สำคัญ เรามารวม
ในการใช้มีดปอกมะพร้าวนะครับ ก็จะใช้ แรงค่อนข้างจะเยอะนะครับ เพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ความ ระมัดระวังในการใช้มีดให้ดีนะครับ ในการเฉาะมะพร้าว มาดูกันนะครับว่าเนื้อมะพร้าวจะเป็นอย่างไรในลูกที่2ที่มีความอ่อนกว่า เห็นไหมครับ จากการสังเกตได้ชัดเลยนะครับ ลูกที่1เนื้อจะหนากว่าประมาณ1มิลลิเมตร ลูกที่2นั้นเนื้อจะบางและดูค่อนข้างอ่อน ต่อไปเราจะสาธิตวิธีการใช้เหล็กปอกมะพร้าวให้ดูนะครับ ว่าจะรวดเร็วทันใจมาดูกันเลยครับ เราจะใช้เหล็กเสียบไปที่ด้านบนของเปลือกมะพร้าวและทำการกางออกนะครับ คล้ายๆกับคีม เสียบแล้วกาง เสียบแล้วกาง จะได้ความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นครับ โดยเราจะเอาผ้าและแท่นเหล็กมาวาง เพื่อให้เป็นฐานไม่ให้มะพร้าวนั้นกลิ้งไปมานะครับ แล้วก็จะเก็บเปลือกมะพร้าวนั้นห่อใส่ผ้าเมื่อทำการผ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้ไม่ต้องเก็บหลายๆรอบนะครับ
ไป เนิ่นนานแค่ไหนจะใกล้จะไกลมาเลย ให้ความคิดถึงนำพาพวกเราเพื่อนเอ่ย กลับมาได้เลยมาสร้างสัมพันธ์ไมตรี รุ่นไหนก็ไม่สำคัญ เราพี่น้องกันชาว CIC ผ่านไป 22 ปี มาสิคนดี เรามาพบกัน อยู่ไหนก็ไม่สำคัญ เรามารวมกันที่ CIC 1 กุมภา 63 นี้ ลูก CIC เรามาพบกัน หากคุณคิดถึงเพื่อนคุณที่เคยห่างหาย จะสุขสบายจะร้ายดีไหมเอ่ย ถ้าได้พบเจอเหมือนดังวันวานที่เคย คงสุขใจเลยฉันและเธอได้เจอกัน หากคุณคิดถึงคุณครูที่เคยสั่งสอน จะหนาวจะร้อนคุณครูจะเป็นเช่นไร
เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเก็บพับได้อย่างนี้เลยนะครับ เก็บเปลือกของมะพร้าวเอาไปทิ้งใส่ขยะได้เลยนะครับ จะไม่เปื้อนพื้นเหมือนตอนใช้มีดปอกนะครับ แบบนี้เราก็จะสะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เราจะเห็นถึงเนื้อมะพร้าวนะครับว่ามีความแตกต่างกัน3ลูกนั้นจะมีเนื้อหนาซึ่งเป็นทลายเดียวกัน อีก1ลูกนั้นจะมีเนื้อค่อนข้างจะบางกว่านะครับ ซึ่งเป็นทลายที่อ่อนกว่า แต่เราก็สามารถนำเอาไปใช้ในการทำไส้มะพร้าวอ่อนได้นะครับ ส่วน3ลูกที่มีเนื้อหนานะครับ เราจะเอาไปขูดเพื่อทำไส้มะพร้าวแก้วกันไปดูกันเลยครับ ในการขูดมะพร้าวทำไส้มะพร้าวแก้วนั้น เราจะต้องใช้เครื่องมือขูดก็คือตีนแมวตัวเล็กนะครับ ตีนแมวตัวเล็กนั้นขูด เราจะขูดจากด้านบนลงไปถึงด้านล่างนะครับ ก็คือขูดจากขอบของมะพร้าวด้านบนไล่ลงไปจนถึงด้านล่างจนรอบ เพื่อให้ได้เนื้อมะพร้าวที่หมดจดนะครับ จะได้ไม่มีค้างอยู่ในกะลาครับ การขูดมะพร้าวก็ต้องใช้ความอดทนนะครับ เพราะฉะนั้นหากใครที่มีความต้องการที่จะเป็นพ่อค้าแม่ค้าขนมถังทอง ก็ควรจะต้องมีความอดทนความขยัน ในคลิปต่อไปเราจะทำการสอนในเรื่องของการผัดไส้มะพร้าวแก้ว และไส้เค็ม และไส้เผือกต่อไปครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ ขอบคุณครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ